สวัสดีครับท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโบ้โชล่า สຽງແຄນລາວท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บาวโบสิพาทุกท่านเข้าไปรับชมอุทยานประวัติศาสตร์ ศรีเทพนั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งบ่าวโบเดินทางมาจากถนนสระบุรีลมสักแยกศรีเทพเข้ามาประมาณ 10 กิโลเมตรท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวโบก็ฮอดแล้วเนาะพี่น้องที่พาท่านผู้ชมเข้าไปรับชมบรรยากาศด้านในกันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมหลังจากที่บาโบเดินทางมาจากถนนสระบุรีลมสักท่านผู้ชมแยกสีเทพเลี้ยวเข้ามา 10 กิโลเมตร จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเบิ่งอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพนะท่านผู้ชมเนาะซึ่งเชื่อว่าเป็นหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์ 10 แห่งของประเทศไทยเลยทีเดียวท่านผู้ชม ทุกท่านเคยมาบ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บาโบสิเอาภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมรับชมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ บาโบเดินทางมาอยู่ในตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้ชมมื้อนี้บาโบพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอุทยานประวัติศาสตร์ ทางเข้าจำหน่ายบัตรลานจอดรถท่านผู้ชมรู้สึกว่าเงียบเหงาเนาะพี่น้องเนาะบ่คนอาจจะมีหรือบ่มีเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะครับซื้อตั๋วตรงไหนครับหัวหน้า
ที่ป้อมนะครับ เดี๋ยวรถจอดที่ลานนะครับ ซื้อตั๋วที่ป้อมเดินข้ามสะพานขาวๆไปนั่งรถรางด้านหน้านะครับ
ครับ อ๋อจะมีรถรางบริการใช่ไหมฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวบาบูหาที่จอดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันอยู่ ตอนนี้บาโบมาฮอดแล้วจุดจำหน่ายตั๋วนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเฮาสิจอดรถไปข้างนอกแล้วก็ไปนั่งรถรางเข้าไป เดี๋ยวไปสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นก่อนสวัสดีครับอุทยานศรีเทพตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่
ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพค่ะ
ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพบ้านอะไรครับมีหมู่บ้านไหม
จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านบึงนาจารค่ะ
บ้านบึงนาจารใช่ไหมฮะไออุทยานศรีเทพเนี่ยประวัติศาสตร์นี่มันเป็นหนึ่งใน10แห่งของประเทศไทยใช่ไหมพี่
ค่ะเดี๋ยวหนูไปสอบถามเจ้าหน้าที่ด้านในเดี๋ยวก็
โอ้ครับขอบคุณครับได้ครับ เดี๋ยวเราเดินไปนะครับจะมีเจ้าหน้าที่มารับนะครับเป็นรถรางนะท่านผู้ชมนะฮะ
มีวิทยากรอยู่ข้างใน
หลังจากที่เรา อ๋อมาเดี๋ยวดูบัตรก่อน นี่ไงบัตร10 บาทท่านผู้ชม10 บาทเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ข้ามสะพานนี้
ที่ท่านผู้ชมเห็นตัวหนังสือสีขาวๆนี่ เป็นตัวหนังสือภาษาปาลาวะท่านผู้ชมอ่านว่า เมืองศรีเทพ คือแผนที่เมือง อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อันนี้คือด้านในท่านผู้ชมด้านในของ ไอพิพิธภัณฑ์ท่านผู้ชม อันนี้คือคนแคระ โหยังมีอีกมากมายที่ท่านผู้ชมถ้าท่านได้ที่มาเบิงก็อย่าลืมอย่าพลาด อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้คือธรรมจักร เอาละท่านผู้ชมตอนนี้บาโบอยู่กับพ่อใหญ่อำพรนะท่านผู้ชมพ่อใหญ่อำพรสิพาเฮา เบิ่งอุทยานประวัติศาสตร์แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องราวของอุทยานว่ามันมีเรื่องราวเป็นมาแนวใดเนาะพี่น้องพ่อใหญ่สวัสดีนะ
สวัสดีครับผม
ครับ
ผมชื่ออำพรครับ
ครับผม
จะพาเที่ยวเมืองกรุงเทพบ้านนี้เลยครับเด้อ
ครับผมไป
เนื้อที่ทั้งเบิด 2,889 ไร่ครับ
โอ้โห
มีหม่องเที่ยวแค่3จุด
3 จุด
ครับจะไปเบิ่งโครงกระดูกก้อนระดับแรก
โอ้
ยุค 2,000 ปีครับ
โอ้ต่อไปเลยครับ
ครับเชิญครับเชิญเลยครับขึ้นรถเลยครับ
ครับผมไปเลย
ครับไปเลยครับผมแรกนั้นเมื่อปี 2447 โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อปี 2447 นั้นท่านก็เสด็จมามณฑลเพชรบูรณ์ครับท่านก็มาแจ้งข่าวการสิ้นพระชนม์รัชกาลที่2ตอนนั้นท่านก็ดำรงตำแหน่งอยู่กระทรวงมหาดไทยท่านเคยพบสมุดดำเล่มหนึ่งที่จำเนียบกล่าวว่ามีเมืองหนึ่งชื่อเมืองศรีเทพ
ครับ
อยู่ระหว่างลพบุรีกับเพชรบูรณ์ถ้ามีโอกาสมาสมัยก่อนท่านมาทางเรือใช้เวลา6 วันมาตามแม่น้ำป่าสักมาพักที่วิเชียรบุรีกับท่านพญาประเสริฐสงครามสอบถามว่าท่านอยู่แถวนี้ท่านเคยได้ยินชื่อว่าเมืองศรีเทพไหมท่านพญาประเสริฐสงครามนั้นตอบว่า <coughs> เมืองศรีเทพนั้นกับผมไม่เคยได้ยินชื่อหรอกแต่มันมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองอัมภัยสาลีนะครับคือตรงนี้ท่านเลยให้พาเสด็จมาพบเข้าว่าเมืองใหญ่ขนาดนี้น่าจะชื่อว่าศรีเทพ ท่านเลยตั้งชื่อว่าศรีเทพและก็ขึ้นทะเบียนไว้เป็นของกรมศิลปากรตั้งแต่นั้นถึงวันนี้รวมแล้ว118 ปีที่ตั้งชื่อว่าศรีเทพและก็ขึ้นทะเบียนไว้เป็นของกรมศิลปากรมีเนื้อที่ทั้งหมด 2,889 ไร่ครับ จุดแรกจุดนี้ก็จะพาท่านไปชมหลุมขุดค้นทางโบราณคดี
โอ้โห
ขุดค้นพบเมื่อปี 2531 โดยบังเอิญ ว่าจุดนั้นมันเป็นเนินๆผิดสังเกตก็เลยลองเจาะสุ่มตรวจดูขุดไปเรื่อยๆลึกประมาณเกือบ4 เมตร ก็ไปเจอกระดูกคนโบราณเข้าในหลุมเดียวกันเราไปเจอทั้งหมด3 ศพ 3 โครงด้วยกันก็จะฝังทับถมทับซ้อนกันแต่ศพที่เห็นสมบูรณ์วันนี้เขาจะตั้งใจฝังเพราะมันจะมีสิ่งของเครื่องใช้ของสระน้ำโบราณเหมือนกันเรายังไม่ได้ลอกใหม่เป็นสระน้ำเดิมๆมีทั้งหมดก็70 สระ 70 บ่อ ในบริเวณ 1,300 ไร่นะครับ <coughs> ปีนี้มันแห้งแล้งจัดน้ำไม่ค่อยมีนะครับ
โอ้
ครับสมัยก่อนเขาจะขุดสระน้ำไว้ใช้ อุปโภคบริโภคเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีประปาเหมือนเรา เอาน้ำขุดสระน้ำไว้ใช้เอง อาจจะเป็นสาเหตุนี่แหละที่เมืองนี้ต้องล่มสลาย อาจจะใช้น้ำนิ่งๆน้ำไม่ได้ระบาย
อ๋อ
อาจจะเป็นไข้ป่าโรคหาโรคระบาดหรือโรคโควิดนี่แหละพากันตายหรือไม่ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดก็ว่าอย่างนั้น ศรีเทพนี้ร้างไปประมาณ700 ปี สุโขทัยจึงก่อตั้งเป็นเมืองขึ้นเรานั้นได้เก่ากว่าสุโขทัยเก่ากว่าอยุธยาของเราก็พันกว่าปีนะครับ แต่ก่อนแถวนี้ชาวบ้านทำไร่บานตัวบานงาเจนโล่งหมดแล้ว
ครับ
พวกศิลป์เวียนคืนเมื่อปี 2525 คนพบตั้ง118 ปีเพิ่งมาอยู่ที่นี่นั้นเมื่อปี 2525 นะครับ
อืม
ถ้าอยู่นะก็คงของเก่าลงคงจะเหลือเยอะนะครับ
ครับ
อันนี้เขาขุดเมื่อก่อนชาวบ้านขุดพังหมดแล้วหาสมบัติกัน
อ๋อนี่ฮะ
เมื่อปี 2512 เป็นเทวสถาน บางคนเขาก็ได้เทวรูปเป็นพระบูชาบ้านต่างๆเมื่อก่อนผมอายุผมก็เป็นเด็กตอนนั้นผมไม่ได้อยู่กับเขาหรอกย้ายไปอยู่
อันนี้คือจุดขุดค้นเนาะพี่เนาะลุงเนาะจุดขุดค้นกระดูกของคนโบราณใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ 2,000 ปี
2,000 ปีแล้ว
ครับ 2,000 ปีที่ผ่านมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันไปพ่อย
ครับผมเชิญเลยครับ
ครับ อันนี้คือแหล่งขุดค้นโบราณคดี
เชิญด้านในเลยค่ะ
ว้าว น่าสนใจมาก
เป็นอาคารหินขุดค้นก็จะพบโครงกระดูกช้างแล้วก็โครงกระดูกมนุษย์นะคะ โครงกระดูกช้างกับโครงกระดูกมนุษย์ก็มีอายุไม่ต่ำกว่า 1,700 ปีมาแล้วนะคะ
ครับ
โครงกระดูกช้างนะคะขุดลึกลงไป 1-2 เมตรก็จะพบ ว่ามีโครงกระดูกช้างแล้วก็ฝังไปด้วยสิ่งของเครื่องใช้ภาชนะดินเผาอุทิศให้กับผู้ตายได้นำไปใช้ในภพหน้า ส่วนฝั่งด้านนี้เป็นโครงกระดูกมนุษย์
โอ้โห
ขุดลึกลงไป 3-4 เมตร ก็จะพบจำนวนทั้งหมด 5 โครง แต่โครงที่สมบูรณ์ที่สุดจะเป็นโครงซึ่งนอนอยู่ตรงกลาง เป็นโครงกระดูกมนุษย์เพศ
โอ้เราสังเกตเห็นว่ามีข้อมือใช่ไหมฮะ
ที่ข้อแขนซ้าย
กำไลข้อมือ
ข้อแขน ไม่ใช่ข้อมือข้อแขน
ก็ข้อแขนเลยนะฮะ
ค่ะ ที่ข้อแขนซ้ายก็จะมีกำไลสำริดที่ต้นคอมีลูกปัดหินสีแคนาเรียน
อื ม อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับลุง
ปางสองพี่น้องครับ
ปางสองพี่น้อง
ครับมีฐานโยมมีสององค์ที่เรียกว่าปางพี่ปางน้องครับผม
อ๋อ อ๋อมีสององค์ปางพี่กับปางน้อง
ครับ องค์เรียกมีทับหลังด้วยองค์เรียกทับหลัง
แล้วคนโบราณเขาใช้ทำอะไรลุง
เป็นใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
อ๋อ
ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยเป็นเทวสถาน
อ๋อ
เหมือนวัดตรงนี้เลยเป็นวัดพุทธวัดพราหมณ์วัดฮินดูไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยคาดว่าจะสร้างด้วยเรือนไม้เป็นร้อยปีพันปีก็ย่อยสลายตามกาลเวลาเห็นไหมเป็นที่บูชากราบไหว้ทั้งนั้นเลยครับผม
ครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยเนาะไปรับชม
ครับไปดูเลยครับไปข้างในเลย
ไปเดี๋ยวบาบูพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง นี่เลยท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศท่านผู้ชมที่ลุงเพิ่นได้เล่าสู่ฟังว่าแต่ก่อนสิมีดินห่อหุ้มอยู่เนาะพี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ก่อนก็ มีผู้คนเพิ่นก็มาขุดเอาสมบัติเพราะว่าแต่ก่อนตำรวจมายังบ่ทันฮอดบ่ทันถึงพี่น้องเอ้ยตอนนั้น ขออนุญาตถอดหมวกด้วยท่านผู้ชม บาวบูท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศด้านใน จะคล้ายๆหรือว่าเป็นวัฒนธรรมอันเดียวกันกับ เขาพนมรุ้งท่านผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบๆท่านผู้ชมที่บ่าวโบเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่ไปเบิ่งปรางสองยอดแล้ว ตอนนี้บ่าวโบสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง โบราณสถานอีกแห่งหนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันคืออิหยัง อันนี้คือเป็นหลักฐานที่ปรากฏไว้เพิ่นก็เอาหลังคามาก่อเป็นซุ้มไว้เพื่อบ่ให้ฝนหรือว่าแดดถูกให้มันเซาะสลายตามกาลเวลาท่านผู้ชมมันก็คือน่าจะเป็นรูปหรือว่าร่องรอย ลวดลายนั่นเอง ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าของบอโบคือปางสีเทพท่านผู้ชมเป็นปางที่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะและก็สูง เพิ่นห้ามปีนขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะถัดจากปางสองพี่น้องที่ห่างออกมาจากปางสีเทพพี่น้องท่านผู้ชมข้างหลังบาโบ สิพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศนะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นห้ามขึ้นไปด้านบน ห้ามขึ้นไป นะเพราะว่า เฮากับบ่ขึ้นนะเพิ่นห้ามขึ้น อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบๆที่บาโบเอามาให้เบิ่งพี่น้องปางนี้เป็นปางสีเทพ ปางสีเทพอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ บางท่านอาจจะบ่เคยได้ยินเนาะพี่น้องเนาะว่าเอ๊ะ มันมีด้วยเหรอปางสีเทพท่านใดที่ผ่านมาถนนสระบุรีลมสักก่อนเข้า หนองไผ่นะท่านผู้ชมเนาะก่อนถึง ไอ้วิเชียรบุรีก็จะมีแยกหนึ่งเป็นแยกสีเทพท่านผู้ชมก็แวะเข้ามาจากถนนใหญ่เข้ามา10 กิโลเมตรเองท่านผู้ชมไม่ไกลเลยไม่ไกลเลยเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรท่านผู้ชม เป็นปราสาทที่เก่ามากเลยท่านผู้ชมสมัยหลายพันปี ลุงแต่ก่อนชาวบ้านเพิ่นมาขุดน่ะเพิ่นได้สมบัติเพิ่นเอาไปขายอยู่ไสลุง
ครับบ้านเขามีพลังมาซื้อเลยแต่ก่อน
อ๋อมีฝรั่งมาซื้อ
ครับมีเทวรูปแน่เป็นพระบูชาแน่ จนผมก็อายุ
อ๋อ
เรียนป.2ครับผม
อายุป.2
ครับมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเจ้านี่ไม่ได้ขุดด้วยเขาดอก
อ๋อ
มาเบิ่งซื่อๆ
ครับครับครับ แสดงว่าแต่ก่อนมีฝรั่งมาซื้อไป
แม่น
แล้วไอ้หลักฐานปรากฏก็แสดงว่าอยู่ต่างประเทศมียังมีหลายอยู่
ไปอยู่หลายอยู่ต่างประเทศ
แต่เพิ่นเป็นเจ้าของแล้วเอามาคืนมาบ่ได้
มาบ่ได้ครับผม
โอ้ท่านผู้ชมตรงนี้แต่ก่อนน่ะตำรวจมาบ่ฮอดนะลุงเนาะ
ครับขึ้นกับ
ชาวบ้านก็มาขุด
ครับขึ้นกับอำเภอวิเชียรบุรี
ขึ้นอำเภอวิเชียรบุรี
ครับ30 กิโลจากอำเภอมาบ้านเขาเนี่ย
อ๋อ
ตำรวจไม่มีรถมาตำรวจเลยก่อน
ตำรวจมีรถมาแต่ก่อนโอ้
<laughs> ครับรถเครื่องกับผมมี
ชาวบ้านก็มาขุดเอาไปเอาไปขายเบิดโอ้แสดงว่าลุงก็เห็นนำเขาอยู่แม่นบ่
แมน ครับ เห็นครับผมเป็นยังไงมาเรียกควายตัวนี้แหละ
อ๋อครับครับครับไปไปลุงไป
แต่ก่อนตรงนี้เป็นศาลาวัดตรงนี้เป็นหลังเขาเป็นศาลาวัดตรงนั้นเป็นกุฏิสงฆ์
ครับ
ผมว่าเลี้ยงควายมากินข้าววัดทุกมื้อแต่ก่อน
อ๋ออันนี้ลุงสมพรแม่นบ่ครับ
ครับลุงอำพร
ลุงอำพรเพิ่นเป็นคนศรีเทพตั้งแต่น้อยจนใหญ่พี่น้องเพิ่นก็รู้จักเรื่องราวของ
ครับ
ปราสาทศรีเทพแห่งนี้เพิ่นก็เล่าสู่บ่าวโบ้ฟังเนาะบ่าวโบ้ก็ได้ฟังเนาะขอบพระคุณหลายๆลุงศรีเทพ
ครับผม
นะสำหรับคำ ให้ข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ
ครับทำงานปี29ครับ
โอ้ปี29เห็นก็เห็นบ่
จะอายุ29 ปีเดี๋ยวก็ได้ 65แล้วตอนนี้
โอ้ โอเคโอเคครับโอเคไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน
ครับผม
ครับ อ้าวถึงแล้วถึงแล้ว
รถได้ผมตกเปียก
ถึงแล้วถึงแล้ว บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยชุ่มฉ่ำอีหลีมากมื้อนี้
ครับผมตกพอดีเรียนนั่นหรอกครับ ครับตรงนี้แหละ
มีคนมาเยี่ยมชมซุมื้อบ่ลุง
ครับส่วนมากตอนนี้ห่างแน่เพราะว่าน้ำมันมันแพงเนาะ
อ๋อ
น้ำมันแพงคนมาให้มาเที่ยวกันครับ
ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ล่ะจ้ะ
ครับเสาร์อาทิตย์มันหลายอยู่ครับเสาร์อาทิตย์หลายเติบอยู่
อ๋อเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ครับเป็นร้อยคันอยู่ครับ
โอ้
โชคดีครับผ
ครับครับผมท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวโบกะเสร็จเรียบร้อยภารกิจในการเดินชมวัตถุโบราณ
ม
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพสำหรับคลิปนี้ศิลาท่านผู้ชมไปกับลุงอำพรนะลุงอำพรเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆท่านผู้ชมทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับผมโชคดีครับผม บ๊ายบาย
ไปเลยลุง
ครับผม
ฝนตกพี่น้องเอ้ย